สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอร์นะครับจากSORSAKYONT Channel นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกล้องบันทึกติดรถยนต์ที่เป็นกล้องบันทึกทั้งหน้าและหลังนะครับเป็นรุ่น Smarteye DVR-48 นะครับเป็นรุ่นนี้เลยนี่คือกล้องบันทึกหน้าด้วยหลังด้วยนะครับผม ความจำสูงสุดถึง 32 จิกนะครับแล้วก็หน้าจอขนาด 4 นิ้วนะครับตัวจอเป็นจอ IPS ค่อนข้างที่จะชัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยว่ามันใช้งานยังไงแล้วมันดียังไงนะครับตามมาเลยครับ โอเคครับซึ่งกล้องบันทึกตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องบันทึกทั้งหน้าและหลังนะครับปุ่มจะมีทั้งหมด 5 ปุ่มนะครับปุ่มแรกก็คือปุ่มโอเคปุ่มโอเคเอาไว้สำหรับกดบันทึกนะครับหรือว่าหยุดบันทึกในตัวนี่คือปุ่มแรกนะครับปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มโหมดเราสามารถเปลี่ยนไปเป็นโหมดถ่ายรูปได้หรือเราสามารถกดดูย้อนหลังในตัวจอนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟล์วิดีโอสามารถกดดูย้อนหลังในตัวจอได้เลย นะครับแล้วก็ ปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มปิดเครื่องนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ปุ่มนี้ ต่อมาเป็นปุ่มลูกศรบนนะครับซึ่งจะเป็นปุ่มเปลี่ยนมุมมองกล้อง ปุ่มนี้จะเป็นเปลี่ยนมุมมองกล้องเป็นกล้องซ้ายขวาแล้วก็ จะเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวก็ได้หรือเป็นกล้องหลังอย่างเดียวก็ได้ต้องบอกก่อนว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยความกว้างของเลนส์กล้องนี่คือด้านหน้าสูงถึง170องศานะครับด้านหลัง120องศาส่วนสายเนี่ยยาว8เมตรรองรับสำหรับรถตู้ก็ได้หรือเป็นรถไซส์ใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ โอเคมาปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มหยุดบันทึกเสียงหรือปุ่ม mute นะครับก็คือ ถ้าเราไม่อยากให้เสียงเราเข้าไปในกล้องหรือว่า ต้องการฟังเสียงในบันทึกก็สามารถกดปุ่มนี้ได้ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม กดหยุดบันทึกอัตโนมัตินะครับ กดหยุดบันทึก เสียงอัตโนมัติ โอเคสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่า กล้องรุ่นนี้จะหลอกตาหรือเปล่าต้องบอกว่ากล้องตัวนี้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวกระจกหลังเลยนะครับทำให้ตัวกล้องเวลาเรา ขับรถไปเนี่ยเวลาเราส่องกระจกหลังเนี่ยมันจะไม่หลอกตามันจะเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวกล้องกระจกมองหลังเลยครับ
ไข่ยาว
โอเค พูดได้เลยไหมเนี่ย
ได้เลย
โอเคเรามาพูดถึงสำหรับข้อดีของกล้องตัวนี้กันก่อนนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยหนึ่ง มุมมองไม่เกะกะสายตานะครับแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่จอดรถกล้องมันจะแบ่งเป็นเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนแล้วกันครับกล้องมันจะแบ่งเป็น2ประเภท ก็คือเป็นแบบครอบกับกระจกมองหลังกับแบบแปะกับกระจกหน้า ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันเป็นครอบกับกระจกมองหลังนะครับทีนี้ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถเวลาจอดตากแดดมากๆเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะไม่มีปัญหาเรื่องของเวลากล้องติดกระจกหน้าแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าติดกระจกหน้าจอดรถตากแดดนานๆนะมันเป็นปัญหาก็คือว่ากล้องมันจะหลุดลงเพราะว่าตัวนั้นมันจะใช้เป็นตัวจุ๊บกับกระจกหน้าแต่ว่าตัวนี้ข้อดีของมันก็คือยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนครับแต่ สำหรับ ใครที่ไม่ถนัดอันนี้ผมอยากให้ลองเปิดใจใช้ดูก่อนเพราะว่าส่วนตัวเองตอนแรกอ่ะผมก็มองว่ามันอาจจะมองกระจกหลังไม่ถนัดแต่ด้วยความที่ว่ากล้องรุ่นใหม่ๆตัวเนื้อกระจกเขาได้พัฒนามาแบบเนียนกริบเหมือนกับกระจกหลังเลยซึ่งทำให้วิสัยทัศน์ในการมองกระจกหลังของเราเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะโดยที่ว่าเพิ่มขึ้นมาก็คือมีกล้องบันทึกหน้ากับหลังในตัวนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของกล้องบันทึกหน้าหลังสำหรับแบบกระจก ครับผม สำหรับความรู้สึกในการใช้งานกล้องบันทึกหน้าหลังแบบครอบกับกระจกมองหลังนะครับผมก็รู้สึกว่า1แน่ๆเลยคือมันไม่เกะกะสายตาเราเวลาเราขับรถเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันอยู่ในตำแหน่งเดิมที่มันควรที่จะเป็นนะฮะ2ก็คือว่า1หมดปัญหาเรื่องของเวลาเราไปจอดรถตากแดดแน่นอน อันนี้ก็เป็นข้อดีของกล้องบันทึกหน้าหลังเป็นแบบติดกับกระจก ซึ่ง กล้องบันทึกแบบติดกับกระจกก็จะมีหลายแบบอีกมีทั้งเป็นแบบจอ4นิ้ว จอ7นิ้วเยอะขึ้นมาอีกแล้วก็เป็นจอเต็ม วันนี้เรามารีวิวให้ดูก่อนว่าจอ4นิ้วเนี่ย วิสัยทัศน์ในการขับรถเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะ ไม่เกะกะสายตาแถมได้กล้องบันทึกหน้ากับหลังในตัวด้วยสำหรับ กล้องบันทึกหน้าหลังแบบติดกับกระจกมองหลังนะครับผม เอาละไม่ไปกันสักที ป๊าบ ครับซึ่งทุกวันนี้นะครับอุบัติเหตุมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับจะดีกว่าไหมถ้าเรามีกล้องบันทึกติดรถยนต์นะครับเพื่อความอุ่นใจของทั้งเราและทั้งคู่กรณีนะครับอีกอย่างนะครับกล้องบันทึกตัวนี้นะครับ เป็นส่วนลดของประกันได้1นี่คือข้อดี1ข้อนะครับแล้วก็สามารถเอาไว้ เป็นส่วนลดในการต่อประกันรถครั้งใหม่ได้นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เราเอามาแชร์กันให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับแล้วก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกล้องบันทึกติดรถยนต์นะครับ สำหรับรุ่นนี้ DVR 48 ของยี่ห้อsmarteye นะครับตัวนี้มีกล้องไว้อุ่นใจกว่านะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ